วัดถ้ำวัฒนมงคล อยู่ที่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง เมื่อประมาณ สองร้อยสี่สิบ ปีที่แล้ว พื้นที่บริเวณนี้สันนิษฐานว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งยังเป็นพระยาตาก ได้เคยใช้เป็นสถานที่พักทัพ ในระหว่างการรวบรวมผู้คนและยุทธปัจจัย เพื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยาภายหลังการเสียกรุงครั้งที่สอง ในปัจจุบัน วัดถ้ำวัฒนมงคล มีท่านเจ้าคุณอุดมวัฒนมงคลเป็นเจ้าอาวาส ท่านเจ้าคุณอุดมวัฒนมงคล ท่านได้รับมอบพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ปัจจุบันได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ภายในถ้ำซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัด นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปที่มีผู้มีจิตศรัทธานำมาบริจาคไว้จำนวนมาก ซึ่งสถานที่เก็บรักษาได้รวบรวมไว้ภายในถ้ำบ้าง หรือภายในอาคารหอฉัน ซึ่งนับวันจะมีความแออัดมากขึ้น ดังนั้นเพื่อความเหมาะสมในการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและในการเก็บรักษาพระพุทธรูป รวมทั้งสามารถใช้เป็นสถานที่อบรมปฏิบัติธรรมได้ด้วย วัดถ้ำวัฒนมงคล จึงได้ทำการจัดสร้างพระมหาเจดีย์ศรีมหามงคลขึ้น โดยชั้นบนของพระมหาเจดีย์ศรีมหามงคล ตรงกลางจะใช้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ บริเวณรอบๆจะใช้เป็นสถานที่จัดเก็บพระพุทธรูปต่างๆ ที่มีผู้นำมาบริจาคไว้จำนวนมาก ชั้นล่างเป็นห้องโถงสำหรับการประกอบพิธีทางสงฆ์และรองรับสำหรับการอบรมและปฏิบัติธรรม ภายในบริเวณวัดมีความสงบร่มเย็น และอยู่ห่างไกลจากชุมชน เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมปัจจุบันข้าราชการกองทัพเรือเล็งเห็นว่า วัดแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่สามารถปลูกฝังทัศนคติทางด้านศาสนา และทางด้านคุณธรรมที่ดีให้กับนักเรียนทหารที่เป็นอนาคตของกองทัพ ในทุกๆปีจะมีนักเรียนนายเรือและนักเรียนทหารเหล่าทัพต่างๆมาจำวัดอบรมปฏิบัติธรรมจำนวนมาก
บวชเพื่อทดแทนพระคุณโยมพ่อโยมแม่ครับในจุดประสงค์หลักก็มาทำการวิปัสสนาครับให้จิตใจสงบมาฟังธรรมที่ท่านเจ้าคุณได้สอนครับวิปัสสนาอ่าอาตมาบวชที่วัดบวรครับมาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็อยู่วัดบวรห้าวันครับแล้วก็มาจำที่วัดถ้ำอีกสิบวันรวมสิบห้าวันส่วนใหญ่ก็คือปักกฎกันตามถ้ำต่างๆถ้ำสุโขทัยถ้ำปู่ตากถ้ำกวนอิมครับแล้วก็ก็จำกันที่นั่นนะครับวิปัสสนานั่งกันที่นั่นตามอัธยาศัย
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจึงได้จัดผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อถวายปัจจัยร่วมสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์ศรีมหามงคล โดยให้หน่วยต่างๆมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าครั้งนี้ได้แก่ หน่วยในสังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยในสังกัดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและฝ่ายพลเรือน มีกำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้โดยทั่วกัน